เรียน ท่านคณะกรรมการอันทรงเกียรติทุกท่าน และ ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเอเพ็กทุกท่านในครับคุณดีครับ พวกเราในนามวงแบ็กอัพ กั้นใจนำเสนอนักร้องสาวสวย จากแผนก FQC น้องการแก้วครับขอเสียงนะครับ FQC ครับผม วันนี้เธอมาในบทเพลงที่มีชื่อว่าหญิงลั้ลลาครับของหญิงลีครับ เชิญรับฟังรับชมได้เลยครับ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยครับ FQC ครับ ขอเสียงต้อนรับน้องการแก้วของเราครับนักร้องนำทีมงานครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงมือนะครับ
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลั้ลลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ
เชิญร่วมสนุกได้ครับเต้นได้ครับ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงลั้ลลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริง ดื่มกันบ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลั้ลลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ เต้นเฮฮาน้อราตรีนี้หน้าเวทีและถึงไหนถึงกันใครวันแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลั้ลลา
อ่า
FQC ขอเสียงหน่อยค่ะ
อ่าเอฟ อ่า โชว์วิวหน่อยเร็ว
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลั้ลลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลั้ลลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ เป็นให้หาน้อราตรีนี้หน้าเวทีและถึงไหนถึงกันใครวันแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคอนก็ถอยไปแล้วกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลั้ลลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลั้ลลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลั้ลลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ พาอ้ายขึ้นสวรรค์
ช่วยหน่อยเร็วน้องหางเครื่องเรา FQC ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณเจ้าบท
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญการกุศลในการมอบทุนการศึกษาของเด็กนักเรียนนะครับด้วยการซื้อดอกไม้และพวงมาลัยให้กำลังใจพวกเราได้ครับ หมายเหตุซื้อแล้วต้องให้เฉพาะวงเรานะครับ เราก็เล่นมาเป็นปีที่5นะฮะ ทำไมว่าเรามีแต่หน้าเก่าๆแล้วทำไมเราเปลี่ยนชื่อวงทุกปีมันเป็นคอนเซปต์ในจุดขายของเราครับ <laughs> หน้าเก่าๆแต่ว่าเปลี่ยนชื่อวงทุกปี5ปีแล้วครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ รับฟังเพลงต่อไปจากพวกเราครับเพลงช้าๆของวงกางเกงครับตัวอะไรครับผม จากนักร้องหนุ่มหน้ามนครับหลุยดิวลิ่งครับ ดิวลิ่งคัตติ้งขอเสียงนะครับ ไม่ทราบว่าพี่ยศไปอยู่ไหนครับ ถ้าจะให้ดีขอพี่ยศขอผมขอแดนเซอร์สัก8 คนได้ไหมครับ
พี่จักรมีอะไรคุมปลั๊กไฟปะ
เธอเห็นฉันเป็นตัวอะไรที่ชอบเธอทอดาว่า ฉันไม่มีปัญญาทำอย่างเขาได้
เสียงผมเลยครับ
ชอบเอาฉันไปเปรียบกับเขาถ้าเขาดีกว่ากลับมาทำไมฉันไม่เคยขวางทางเขา หรอกนะเธอ แต่เธอยังจำได้ ว่าเขาไม่เอาเธอแล้วเธอจึงกลับมาหาฉันในวันนี้ อุตส่าห์ล้างจานให้เขาแต่เธอไม่เห็นความดีความรักความผูกพันที่ฉันมี จะเป็นอย่างนี้ มอบไปมาเสียอย่างดีกว่า แต่เธอยังจำได้มาว่าเขาไม่เอาเธอแล้วเธอจึงกลับมาหาฉันในวันนี้ อุตส่าห์ล้างจานให้เขาแต่เธอไม่เห็นความดีความรักความผูกพันที่ฉัน จะเป็นอย่างนี้ มอบให้มาเสียอย่างดีกว่า เธอเห็นฉันเป็นตัวอะไรที่ชอบเธอทอดาว่าฉันไม่มีปัญญาทำอย่างเขาได้ ชอบเอาฉันไปเปรียบกับเขาเธอเขาดีกว่ กลับมาทำไมฉันไม่เคยขวางทางใคร หลอกนะเธอ แต่เธอยังจำได้ไหมว่าเขาไม่เอาเธอแล้วเธอกลับมาหาฉันในวันนี้ อุตส่าห์ล้างจานให้เขาแต่เธอไม่เห็นความดีความรักความผูกพันที่ฉันมี จะเป็นอย่างนี้ มอบไปมาซะยังดีกว่า
รักเราชอบเราให้กำลังใจพวกเราด้วยการซื้อดอกไม้ทำการกุศลได้ครับผม มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่ขาดแคลนครับ
แต่เธอยังจำได้ไหม ว่าเขาไม่เอาเธอแล้ว อุตส่าห์ล้างจานให้เขาแต่เธอไม่เห็นความดีความรักความผูกพันที่ฉันมี จะเป็นอย่างนี้ มอบไปมาเสียยังดีกว่า
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ขอบคุณมากครับ
หนุ่ย NDR ครับ ต้องขอขอบคุณทางแผนกหัวหน้า FQC นะที่ให้การสนับสนุนและ ความร่วมมือสำหรับทั้งแดนเซอร์และนักร้องของเราครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับและที่ขาดไม่ได้ครับลีโอกับหงทองครับตอนสอบ มีผลกับพวกเรามากเลยฮะหงทอง รักพวกเราชอบพวกเราโหวตมาได้ครับ1900 1900 999 TGT 01ครับ ยังไม่ปิดโหวตนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับพบกับผลงานเพลงสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้ครับผม หนุ่มบ่าวสาวบานครับ
ชาวเอเพกขอเสียงหน่อยค่ะ
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอไซค์อยู่ในกทมไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว แต่แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวมาอยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเบาๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก คนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรักมาสุดลาง สัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายเศร้าสาวเจ้าลางบางเสียงไหนแล้ว
สาวจันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบม.3ยังไม่ข้ามม.4เลือกอาชีพสตรีขายบริการ เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมเลยชอบเพลงป่า มันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชักรำคาญเลิกกันดีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในรักมา
หญิงทุกคน
แต่ผู้หญิงไม่รู้
หัวควายต้องเศร้า สาวเจ้าลางบา
ความเหงาเป็นหัวบวกหัวลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนลาวลาน คนเหงายอมเข้าใจคนเหงามาสายตาเศร้าๆส่งมาทักทายกันขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงป่า
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปาน
ยอมรับพี่บานน้องตะวันแดง
หนุ่มสาวสานความสัมพันธ์ย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างเขาเข้าใจ เปิดเพลงปานฟังด้วยกันตอนบ่ายกลับจากวินมอไซค์ก็เปิดคาราบาว
สองแรงลวงด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่าเปลี่ยนตะวันบนเย็นให้เป็นดาวว่าจะเปิดร้านเหล้าชื่อว่าร้านบ่าวป่า หนุ่มบ่าวสาวป่าน บ่าวกับสาวป่านสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนานรักทรหด หนุ่มบ่าวสาวป่านหนุ่มบ่าวกับสาวป่าน สองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน รักทรหด ครับผมบ้าสาบานในวันนี้ครับผม ผมครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณวง Backup มากนะครับ ที่มาร่วมกันแสดงให้เพื่อนเราดูนะครับ
เป็นไงบ้างคะน้องเบียร์สุดยอดไหมคะวงนี้
ครับผมโอ้สุดยอดเดี๋ยวรบกวนหน่อยครับ
คะ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึง รู้สึกยังไงบ้างครับครั้งนี้ขอ
เล่นมากี่ปีก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับผม
แล้ววันนี้มั่นใจไหมครับมั่นใจไหมว่าจะได้รางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ครับ
มั่นใจไหม มั่นใจแล้วกัน ขอบครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้วง Backup อีกครั้งครับผม
ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ
ใช่เพราะว่าผมเห็นน้องๆ FQC ยูลิงเขามาเต้นกัน
วงนี้นะคะแต่ว่า ค่ะ มันกันใหญ่เลยนะคะเราอยากเต้นนะคะแต่ไม่เต้นไม่ได้นะคะ
จะอยากเต้นครับแต่ไม่ได้เพราะว่านี่อากาศก็ถึงฝนจะตก
ค่ะ
แต่ก็ยังมาให้กำลังใจมาช่วยเชียร์กัน
โอ้ผู้คนล้นหลามเลยนะคะตื่นเต้นแทนนะคะไม่ได้เป็นนักร้องเนาะแต่ว่าเป็นพิธีกรก็ตื่นเต้นมากนะคะครั้งนี้นะคะมองไปนี่คนเต็มไปหมดเลยนะคะ
ใช่ครับผม ครับผมแล้วตรงนี้ก็ยังมีดอกไม้นะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้ซื้อหรือว่า
ให้กำลังใจกันได้นะคะ
ให้กำลังใจครับ
รายได้ก็ไปช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือ เด็กยากจนนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็เราโยนให้พิธีกรนะคะ ด้านหน้าละกันพี่โยกับพี่เอกนะคะขอเสียงปรบมือให้พี่เอกกับพี่โยด้วยค่ะ
ตอนนี้ ครับผม
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับ
หวัดดีแต่ไม่ดัง อ๋อดังแล้วนะครับก็
ครับผม
สวัสดีพี่น้องชาวไอเพกนะครับโอ้โห เห็นลงวง Backup เล่นแล้วเมื่อกี้นะครับหนักใจแทนวงอื่นนะ
หัวใจเมื่อกี้
ทำไม
เต้นไม่เป็นจังหวะ
นะครับอันนี้ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับพวกเราแน่นอนใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่โหเด็กเอเพกทุกอย่าง
โอ้โห ไม่
สู้ได้ฮะ
เอาใหม่เมื่อกี้ดังแค่ฝั่งนี้ไม่เอาเอาทั้งหมดดีกว่าทั้งหมด
ทำไมครับ เหรอ ฝั่งนี้ครับอุปสรรคไหมครับฝนตก ไม่ใช่นะครับตกลงมาอีกครับตกลงมาอีก
แค่นี้ก็พอแล้ว
เอาแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนระหว่างให้วงที่สองเขาเตรียมตัวก่อนนะครับเดี๋ยวขอ ไม่น่าพูดเลยเมื่อกี้เอาเลยทีนี้ เอาเลย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอาสาปักตะไคร้เอาตะไคร้มา
ไม่เป็นไร คุณโยจะปักตะไคร้เหรอ
เอาตะไคร้มาเอาตะไคร้มา
ไหนตะไคร้ ตะไคร้หายากผมว่าอย่างอื่นหายากกว่าตะไคร้อีกนะ
โอ้ย
นะครับเดี๋ยวก่อนระหว่างที่รอวงที่2 set up นะครับ
ครับผม
เราขอ ฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการหน่อยนะครับว่ารู้สึกยังไงกับ